หนึ่ง สองสามไปค่ะอ้าวไม่รู้ว่าอักษรอะไรนะคะแต่มาก่อนเลยอ้าวคำใบ้เป็นอะไรก็ไม่รู้อ้าวมาดูกันแต่ละทีมนะคะส่งมาได้คนละหนึ่งคนทีละหนึ่งคนแล้วก็หยิบตัวอักษรได้แค่หนึ่งตัวอักษรค่ะ อ้าวต้องทำเวลากันนิดนึงนะคะสำหรับทีมไหน ที่ สามารถไขปริศนาได้สำเร็จก่อนนะคะสามารถที่จะเดินทางออกไปก่อนได้เลยค่ะอ่ะเจ้าหน้าที่ดูความพร้อมนะคะว่า แต่ละท่านเนี่ยเอาตัวอักษรแปะลงไปหรือยังนะคะแปะหรือเปล่าถึงได้ส่งตัวแทนมานะคะดูกันค่ะว่าจะไขปริศนากันได้หรือเปล่า นี่ก็คือภารกิจที่หนึ่งนะคะกับการร่วมสนุกกิจกรรม ESPRIT Rally Shopping ค่ะ ภารกิจที่หนึ่งนี้นะคะแต่ละทีมเขากำลังไขปริศนาชื่อสถานที่ที่เขาจะไปในภารกิจที่สองนั่นเองนะคะตอนนี้โอ้โหหลายทีมค่ะหลายทีมเนี่ยใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วโอ้โหเร็วๆค่ะเร็วๆเวลาของเราเดินอยู่นะคะ จับเวลาไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีผู้เข้าร่วมแข่งขันนะคะ ปฏิบัติภารกิจสำเร็จและทีมไหนสำเร็จก่อนนะคะก็จะเดินทางก่อนค่ะ เร็วค่ะเร็ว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 ตัวอักษรตัวอักษรไหนส่งมา ส่งมา หนึ่งท่านนะคะทีละหนึ่งท่านค่ะแปะแปะก่อนนะคะแปะก่อนเร็ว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 เลยค่ะเจ้าหน้าที่ของเราจะได้ทำการหยุดเวลาไว้ให้นะคะทีมไหนที่สำเร็จก่อนนะคะค้นหาได้ครบตามทุกตัวอักษรแล้ว ยกแผ่นป้ายขึ้นเลยนะคะโอ้ ตอนนี้แต่ละทีม ค่ะและทีมไหนที่หยิบตัวอักษรผิดไป ทีมไหนที่หยิบผิดไปนะคะต้องเอามาคืนด้วยนะ ตัวอักษรนะคะที่หยิบผิดไปเอามาคืนด้วยเพราะว่าเกมนี้จะไม่สามารถเล่นจบได้เลยเพราะว่ามีตัวอักษรฟิกตามแผ่นป้ายนะคะ อันไหนผิดไปเอามาคืนนะคะอันไหนผิดไปเอามาคืนเร็วค่ะเร็ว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  โอ้โห ทีมนี้ใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะทีมคุณป้องนะคะจะจะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว โอ้โห ตอนนี้หลายคนกำลังจะ นอนในบ่อแล้ว บ่อโฟมแล้ว อ่าสำหรับใครที่หยิบตัวอักษรผิดไปต้องเอามาคืนด้วยนะคะมิฉะนั้นเกมนี้จะไม่สาสามารถเล่นจบได้ ใครที่เอาไปผิดนะคะต้องเอามาคืนด้วยอ้าวทีมที่สองอ้าว โอเคครับ นู่นค่ะ ทีมที่สองที่ตามมาติดๆก็คือทีมที่หนึ่งนะคะของคุณกายนั่นเองเย้ อ่าตามมาด้วยทีมที่สามนะคะที่ปฏิบัติภารกิจสำเร็จก็คือทีม ที่หกของคุณภูมินั่นเองค่ะ อ้าวใครหยิบเกินใครหยิบเกิน สารภาพมาซะดีๆใครหยิบเกินคะใครหยิบเกิน อ้าว อ้าว อ้าวตอนนี้ ตอน อ่าโอเคสรุปแล้วนะคะทีมที่เหลืออาจจะค้นหาตัวอักษรไม่ได้หรือว่าอาจจะหลุดไปที่ไหนก็ไม่รู้สามทีมที่เหลือนี้นะคะถือว่าเสมอกันเดี๋ยวเราจะมาเช็คที่ตัวอักษรว่าทีมไหนถูกต้องมากน้อยขนาดไหนนะคะ เจ้าหน้าที่ทีมที่หนึ่งเดินตามเจ้าหน้าที่ทิ้งแผ่นป้ายไว้ที่นี่เลยค่ะ ไปกับเจ้าหน้าที่เลยค่ะทีมที่หนึ่งไปเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ ทีม ทีมที่สี่นะคะ ไปเลยค่ะทีมที่ห้าแล้วก็ทีมที่หกของคุณภูมินะคะ